คำเตือน คลิปที่จะได้รับชมต่อไปนี้เป็นคลิปแนะนำการดูพระเครื่องของผมเอง เหมาะสำหรับคนที่กำลังศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับพระโคราชเป็นหลัก หากมีเนื้อหาหรือคำพูดที่ไม่เหมาะสม ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
I can fly.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับในช่อง พระเครื่องเมืองโนนสูงนะครับอยู่ในช่วง ดูก่อนโดนแล้วกันนะครับพอดีวันนี้นะครับมีข้อมูลใหม่ๆมา จะมาแนะนำแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเองก็เพิ่งรู้นะครับว่าพระเนี่ยมีเก๊นะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็อยู่กับล็อกเก็ตนะครับ หลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วยนะ วันนี้เนี่ย ผมได้เช่าพระนะครับ กับพี่ชายท่านหนึ่งมานะครับใน Facebook นะครับ ก็เช่ามาจากในรูปนะครับพอมารับพระจริงเนี่ยพระเก๊นะแต่ผมก็ รู้ว่าเก๊นะครับก็ต้องจ่ายเงินไปนะครับเพราะว่าคิดขึ้นได้นะครับว่าจะมาทำคลิปแนะนำสมาชิกแล้วกันนะครับ ผมเองก็ยังไม่รู้นะครับว่ามีเก๊แต่ว่าอันนี้เนี่ยเก๊จริงๆนะครับก็ลักษณะสไตล์คล้ายๆกับล็อกเก็ตหลวงพ่อปุ๊กเลยนะครับที่ผมเคยทำไปนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ บอกก่อนนะครับนี่แท้นะครับ ส่วนอันนี้เก๊นะ ถ้าใครที่ดูตาเปล่าเนี่ยก็จะ มองออกอยู่นะครับ ว่าภาพเนี่ยจะคมชัดต่างกันนะครับแล้วก็ภาพจะใบเล็กใบใหญ่ต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูภาพแท้นะเดี๋ยวขออนุญาตแกะ นี่นะครับนี่คือของแท้นะ นี่ครับ สังเกตดูหน้านะครับหน้าพระเนี่ยหน้าหลวงปู่เนี่ยชัดมากเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยคมชัดมากนะเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ นี่นะครับดู เดี๋ยวครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บ นี่นะครับดูหน้านะครับ นี่นะครับดูสังเกตขอบภาพนะ จะตัด เนียนๆเลยนะครับไม่มีขอบเกินอะไรทั้งนั้นนะ นี่นะครับดูหน้าแล้วดูตัวหนังสือนะครับ เนี่ย ตัวหนังสือเนี่ยคมชัดเลยนะครับ ตัวใหญ่นะ แล้วดูลักษณะขอบดูงานเลี่ยมนะครับ เดี๋ยวมาดูงานเลี่ยมนี่ครับ งานเลี่ยมก็จะเป็นงานเลี่ยมเดิมๆอย่างนี้นะครับแล้วตะกรุดด้านหลังเนี่ยตะกรุดด้านหลังผมเห็นมีหลายแบบนะครับก็ ผมลองสังเกตดูเลยของหลายๆท่านที่มีนะครับก็จะแตกต่างกันไปนะตะกรุดด้านหลังนะครับนี่ครับเดี๋ยวมาดูของเกนะ นี่ครับ ของเก๊เนี่ยจะไปถอดมาจากภาพแท้นะครับ ครับของเก๊นะครับ จะเป็นคล้ายๆกับลักษณะการถ่ายเอกสารสีนะ ดูลักษณะสีนะครับ ก็จะเปื้อนไปหมดนะครับ ตรงตัวหนังสือนะเดี๋ยวผมให้ดูนะเหมือนลักษณะว่า ถ่ายเอกสารออกมาแล้ว เลอะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ตัวหนังสือไม่คมชัดนะดู นี่นะครับ นี่นะครับ ดูตัวหนังสือ เห็นไหมครับ มันจะเป็นเหมือน กระดาษเปียกน้ำนะครับ ตัวจะยุ่ยๆนะครับ แล้วดูหน้าพระนะครับ หน้าพระก็จะเป็นเหมือนกับ ถ่ายเอกสารนะครับ เป็นจุดๆขาวๆเต็มเลยนะครับ นี่ครับ นี่เราสังเกตเลยนะครับ ที่ชัดเจนเนี่ย คือตัดขอบกระดาษนะครับ ดูขอบกระดาษนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ สีขาวๆที่เหลืออยู่เนี่ย เหลือทั้งหมดเลยนะครับ ทุกด้านนะ ดู นี่ครับ ของแท้เนี่ยไม่มีนะ ของแท้เนี่ยตัดชิด เห็นแต่สีดำๆนะ นี่ครับ นี่ด้านล่างก็มีนะสังเกตดูเนี่ยหน้าพระตัวหนังสือเนี่ยไม่เหมือนนะครับ ดูครับ นี่ ผมว่าจริงๆเนี่ยถ้าได้เทียบเนี่ยมันก็ดูง่ายเลยนะครับ เป็นภาพที่เลียนแบบที่ยังไม่เหมือนนะ แต่ ในเมื่อ เรายังไม่รู้ว่ามีเก๊เนี่ย ส่วนมากก็จะซื้อเล่นหากันนะครับ พอมาเทียบของแท้เนี่ย ต่างกันเยอะต่างกันเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือหน้าพระขนาดภาพนะครับ ส่วนยันด้านหลังเนี่ย มันพูดยากนะครับ ยันด้านหลังเนี่ย ผมเห็นของแท้เนี่ย มีหลายแบบมากนะ ผมเลยไม่อยากให้จำนะครับ ให้ดูลักษณะหน้าพระตัวหนังสือก็พอนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เทียบกันไปเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวจุดแรกนะ ดูตัวหนังสือของแท้นะ นี่ครับ เดี๋ยว เห็นไหมครับ ตัวหนังสือของแท้เนี่ย คม ชัดนะครับ ดูเดี๋ยวนี่ครับ ดูนะครับ ตัวหนังสือของแท้นะ นี่ครับ เดี๋ยวดูของเก๊ เนี่ยเป็นไงครับ ต่างกันไหม ผมว่าต่างเยอะเลยนะแค่สองกล้องปุ๊บรู้เลยนะ เนี่ย ไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขยับไฟกัน นี่ เป็นไงครับ นี่ของเก๊นะ สังเกตดูนะจะเป็นคล้ายๆกระดาษเปียกน้ำอย่างที่ผมบอกนะ จะเป็นจุดๆๆนะครับ เป็นเหมือนงานถ่ายเอกสารจากของแท้นะ นี่ของแท้ครับ เนี่ย ถ้าเห็นตัวหนังสืออย่างนี้จ่ายตังค์ได้เลยนะครับ นี่ดูนะครับ ของแท้จะตัดชิดนะครับ งานเรียบร้อยนะ ไม่มีเหลือขอบเหลืออะไรนะครับ ส่วนของเก๊เนี่ย นี่ เห็นไหมครับ ขอบข้างขาวๆเนี่ย เหมือนตัดไม่เรียบร้อยครับ ข้างบนเหลือข้างล่างเหลือนะ นี่ครับ แล้วตัวหนังสือเนี่ยสำคัญเลยนะ ตัวหนังสือเนี่ย จ่ายตังค์ได้เลยนะครับถ้าเห็นอย่างนี้นะ นี่คือแท้นะครับ ซ้ายมือแท้ขวามือไม่แท้ นะครับผมว่าก็ประมาณนี้ครับผมว่าได้ดูคลิปนี้ก็ลองหยิบภาพตัวเองออกมาดูแล้วกันนะครับว่าที่ซื้อไปเนี่ย แท้หรือเปล่าผมก็แปลกใจตั้งแต่ราคานะครับก็ <laughs> ซื้อมาในราคาหลักร้อยนะ ผมว่าจริงๆเนี่ยถ้าแยกออกแท้เก๊เนี่ยผมว่าราคาน่าจะไปไกลอยู่นะ โอเคครับวันนี้เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะครับ นะครับของแท้นะ ดูหน้าพระ ดูภาพนะครับภาพเนี่ยจะไม่มีขอบขาวๆเหลือนะเนี่ยภาพแท้นะ ภาพแท้เนี่ยจะตัดสนิทตัดชิดกับภาพดำกับขอบสีดำเลยนะครับเรียบร้อยนะ หน้าพระคมชัดนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยคมชัดนะครับ ส่วนของเก๊นะครับ ภาพตัดขอบเนี่ยไม่เรียบร้อย แล้วก็ ตัวหนังสือคำว่าหลวงพ่อโตเนี่ย จะเป็น ตัวนั้นหนาเป็นจุดๆเหมือนลักษณะเหมือนกระดาษถูกเปียกน้ำมานะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยภาพจริงๆถ้าเราสังเกตดูนะครับจะเป็นลักษณะเหมือน กระดาษถ่ายเอกสารมาเลยนะครับจะเป็นจุดๆๆนะ ส่วนด้านหลังเนี่ยของแท้ผมเจอหลายแบบนะครับแล้วก็งานเลี่ยมเนี่ยหลวงพ่อโตเนี่ย มีงานหลายงานนะครับผมก็เลย ไม่แนะนำให้ดูตรงนั้นนะครับ คือเรามาดูตรงที่มันดูแล้วจ่ายตังค์ได้เลยนะครับก็คือหน้าพระ นะครับหน้าหลวงปู่แล้วก็ตัวหนังสือนะครับส่วน งานเลี่ยมแล้วก็ตะกรุดด้านหลังเนี่ยคือของแท้เนี่ยมีหลายแบบมาก นะครับก็มีหลายแบบมีหลายอย่างนะครับผมไปดูรูปของหลายๆคนมาแล้วนะครับ ก็จะไม่เหมือนกันนะแต่ที่เหมือนกันก็คือภาพด้านหน้ากับตัวหนังสือนะครับ จำไว้นะครับก็ดูประมาณนี้ครับ วันนี้ครับก็ก่อนจากไปนะครับก็ฝาก กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับส่วนใครที่อยากส่งพระมาให้ผมดูนะครับหรืออยากปล่อยแบ่งปันนะครับก็ ID Line เบอร์โทรแล้วก็ Facebook อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ